สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับบิวอาชีพ Dark Ranger สำหรับอาชีพ Dark Ranger นั้นนะครับก็เป็นการผสมกันระหว่างนะครับนักธนูกับธาตุความมืดนะครับซึ่งเราอาจจะเรียกสั้นๆกันว่าธนูมืดนั่นเองนะครับ สำหรับธนูมืดนะครับหรือว่า Dark Ranger นั้นก็เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับด้วยธาตุความมืดโดยในบิวนี้นะครับจะเป็นการกด skill ยิงธนูมืดออกไปรัวๆเลยนะครับซึ่งเราจะไม่ได้เน้นการโจมตีแบบปกติแต่จะเป็นการกดใช้ skill แทน สำหรับ Dark Ranger นี้นะครับเราจะใช้ skill ยิงธนูออกไปนะครับผสมกับการทำธนูให้เป็นการระเบิดนะครับซึ่งก็จะทำการกดสลับสอง skill นี้ไปมาร่วมกันนะครับและมีอย่างหนึ่งที่ถือว่าดีมากนะครับก็คือธนูที่เราเสกออกมาทำการช่วยยิงนั่นเองนะครับธนูนี้นะครับจะทำการเลียนแบบการยิงของเรานะครับเมื่อเราทำการกด skill อะไรธนูนั้นก็จะยิง skill นั้นออกไปเหมือนกันก็คล้ายๆกับเราทำการยิงสองครั้งนั่นเองนะครับก็เป็นตัวช่วยนะครับในการที่ช่วยเรายิงทำ damage นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า skill ในการทดลอง test damage นั้นนะครับค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของ skill นั้นก็ทำให้ตัวเกมนั้นกระตุกนะครับดังนั้นนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะทดสอบ damage ได้นานเหมือนกับอาชีพอื่นๆนะครับที่ทดสอบแล้วไม่กระตุกนะครับสำหรับ damage ที่เราทดสอบไปนะครับประมาณ สองพัน ล้านนะครับแต่ถ้าเรายืนได้นานกว่านี้ถ้ามันไม่กระตุกนะครับเราอาจจะทำ damage ได้สูงกว่านี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการยืนระยะในการทำ damage ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเราจะทดสอบ damage ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับประมาณ สองพัน ล้านก็เพียงพอแล้วนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูค่าสถานะกันนะครับสำหรับอาชีพ Dark Ranger นั้นนะครับก็ทำการอัพ Dex นะครับ Dex ล้วนก็ตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ และในส่วน damage ธาตุตรงนี้นะครับจะเห็นว่าธาตุความมืดนะครับผมมีอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราจะเน้นในธาตุความมืดนะครับดังนั้นนะครับเราจึงต้องทำ damage ธรรมชาตินะครับไม่ใช่ damage ธาตุนะครับแต่ต้องเป็น damage ธรรมชาติซึ่ง damage ธรรมชาตินั้นครับจะเกี่ยวข้องกับสามธาตุด้วยกันนะครับจะเป็นธาตุพิษธาตุแสงและธาตุความมืดนะครับดังนั้นเราจะเน้นค่าสถานะต่างๆของ damage ธรรมชาติเป็นหลักเลยนะครับ และในส่วนอื่นนะครับ Dex นั้นนะครับมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับพลังโจมตีนะครับ หกพันสามร้อยหกสิบ ส่วนเปอร์เซ็นต์ cri นะครับห้าสิบสามนะครับ ความเสียหาย cri ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลักๆแล้วนะครับค่าสถานะต่างๆเราก็เน้นประมาณนี้นะครับ ในส่วนการอัพ Apex นะครับก็เป็น ยี่สิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า เราก็จะเน้น Dex ตรงกลางเป็นหลักนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูของสวมใส่กันเลยนะครับ ในชิ้นแรกนั้นนะครับก็จะเป็นสร้อยเฮลฮาร์ดแบบเทเนโบรนะครับสร้อยเทเนโบรนี้จะเกี่ยวกับธาตุความมืดนะครับสำหรับในส่วนของสร้อยนั้นนะครับผมมีแค่สองพันธะนะครับไม่ได้ทำเป็นสามพันธะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถทำได้ทำเป็นสามพันธะนะครับในส่วนของพันธะนั้นเดี๋ยวจะขึ้นพันธะทั้งหมดไว้ให้นะครับแล้วทำการรีหาให้ได้ตามพันธะที่กำหนดไว้นะครับสำหรับในส่วนของ option รองนั้นนะครับ จะเห็นว่านะครับ damage ทั่วไปในส่วนตรงนี้นะครับน่าจะแปลผิดนะครับที่จริงต้องแปลเป็นว่า damage ธรรมชาติครับถ้าเราจะเน้นธาตุสามธาตุนะครับธาตุพิษธาตุความมืดธาตุแสงเราต้องเน้น damage ทั่วไปนะครับซึ่งจะแตกต่างกับธาตุก่อนหน้านี้จะเป็นความเสียหายธาตุนั้นนะครับจะเป็นของธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้านะครับซึ่งจะแยกกันสามธาตุนะครับในส่วนการหลอมนะครับเราก็เน้นอัพนะครับ damage ทั่วไปนะครับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ cri นะครับแล้วในการใส่ชิปนะครับผมใส่ชิปเป็น Nebula Barrier นะครับไอตัวนี้นะครับมันจะช่วยในการเพิ่ม damage แล้วทำการลด damage ให้เราได้ด้วยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะครับของสร้อยเส้นนี้นะครับจะเป็นความเสียหายธาตุความมืดของคุณนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความต้านทานความมืดครับจะโดนลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสร้อยเส้นนี้เราก็จะมาใส่ในการเพิ่มความเสียหายของธาตุความมืดให้แรงขึ้นไปนะครับ และส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนแหวนนะครับแหวนเป็นเสียงกริ่งกระซิบนะครับในส่วนพันธะก็รีให้ได้ตามนี้นะครับในส่วนออฟรองนั้นเราก็เน้น damage ทั่วไปอีกแล้วนะครับ ทำ damage ทั่วไปให้ได้เยอะๆนะครับ damage ธาตุของเราก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะครับและในส่วนหลอมนะครับการหลอมก็เน้นโบนัสพลังโจมตีนะครับ damage skill damage ทั่วไปนะครับ การใส่ชิปนะครับในส่วนนี้จะใส่ชิปเป็นฮิวเลือดสีฟ้านะครับมันจะช่วยในการเพิ่ม mana ได้ด้วย ในส่วนเอฟเฟกต์ของแหวนนี้นะครับก็จะเป็นอาการใดๆที่คุณสร้างขึ้นนะครับจะติดสถานะเปราะบางเช่นกันซึ่งมันจะทำให้ศัตรูที่เราโจมตีนะครับติดเปราะบาง และในส่วนต่อไปส่วนรองเท้านะครับจะเป็นรองเท้าของบอสเมดูซ่าซึ่งเราจะทำการหาเองนะครับหรือว่าจะทำการ craft เอาก็ได้นะครับ ในส่วนพันธะนะครับก็รีให้ได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นชุดบอสอีกแล้วนะครับดังนั้น option ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเราก็จะเน้นไปในทางพลังโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับพลังโจมตีเพิ่ม Dex นะครับ แต่ถ้าเราสามารถเลือกได้นะครับก็เป็น damage ทั่วไปอีกเช่นเคยนะครับในส่วนของการใส่ชิปนะครับจะเป็น ระดมโจมตี ในส่วนของชุดบอสเมดูซ่าก็จะครบสามชิ้นนะครับ ซึ่งจะมาจากรองเท้าหมวกแล้วก็ไอโดลอน ในส่วนเอฟเฟกต์ของชุดเมดูซ่าเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าความห่างระยะนะครับมากกว่า หก เมตร ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่ใกล้กว่าระยะ หก เมตรนะครับก็จะโดนลด damage ลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนต่อไปเป็นส่วนหมวกเหมือนกันครับ ก็เป็นหมวกของบอสเมดูซ่า ในส่วนพันธะก็ตามนี้นะครับ ในส่วนหมวกนี้นะครับ เราได้ damage ทั่วไปมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น option ที่ดีนะครับ ดังนั้นในการหลอมนะครับ ก็เน้นความเสียหายทั้งหมดนะครับ damage ทั่วไปให้ได้เยอะนะครับ ในการใส่ชิปนะครับ ใส่ชิปเป็น Night Piercer ก็จะเป็น skill ธนูนะครับ ที่เรากดใช้บ่อยๆ ในส่วนเอฟเฟกต์แล้วก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ และสำหรับที่สำคัญที่สุดนะครับของอาชีพนี้ก็จะเป็นในส่วนเสื้อนะครับ ส่วนเสื้อนี้จะเป็นเสื้อแบบใหม่ที่เพิ่งมานะครับ จะเป็นเสื้อในการต้านทานความมืด ซึ่งเราจะต้องไปทำภารกิจนะครับ ในส่วนกิจกรรมในช่วงนี้ หรือไม่นะครับ จะหาได้จากการสุ่มหีบนะครับ สุ่มหีบในส่วนของชุดนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ชุดอันนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนเสื้อเราก็เน้น damage ทั่วไปอีกแล้วนะครับ ความเสียหายทั้งหมดพลังโจมตี ในส่วนการหลอมก็ damage ทั่วไปความเสียหายทั้งหมดนะครับ เพิ่ม Dex ในส่วนชิปใส่เป็นออร่าดาว เอฟเฟกต์ของเสื้อนี้นะครับ มันจะบอกว่าจะไม่ได้รับผลจากอาการมืดนะครับ แล้วจะทำการเพิ่มความต้านทานความมืดให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการใส่เสื้อนี้แล้วนะครับ เราจะไม่ติดสถานะมืดขึ้นบนหัวอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะสามารถกด skill ธาตุมืดได้รัวๆนะครับ ซึ่งต่างจากเมื่อเราไม่ได้ใส่เราจะติดสถานะมืดจะทำให้ไม่สามารถกด skill รัวๆได้นั่นเองนะครับ และในส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนอาวุธ อาวุธก็จะเป็นธนูคาเดนซา ในส่วนอาวุธนะครับ เราก็เน้นหลักๆก็คือหลายนัดอีกแล้วนะครับ ก็จะมีหลายนัดตั้งต้น แล้วที่สำคัญต้องมีร่ายด่วนด้วยนะครับ ร่ายด่วนนี้จะเพิ่ม damage ให้เราได้เป็นอย่างมากนะครับ ในส่วน option ก็เหมือนเดิม damage ทั่วไปนะครับ เป็นหลัก ความเสียหายทั้งหมด พลังโจมตีพวกนี้นะครับ การหลอมก็เช่นกันนะครับ แล้วในการใส่ชิปนะครับ บางคนถามว่าทำไมไม่ได้เป็น สาม ชิ้นนะครับ เพราะว่าต้องใส่ให้ตรงกันครับ เรามีพันธะหลายนัด ต้องใส่ชิปหลายนัดด้วยนะครับ แล้วในส่วนเอฟเฟกต์ของธนูนี้นะครับ จะบอกไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณยิงนะครับ ธนูติดตาม ก็หมายถึงว่าธนูที่เราเรียกเสกออกมานะครับ ก็จะทำเช่นกันเหมือนกับเรานะครับ เมื่อเราทำกด skill อะไร มันก็จะใช้ skill นั้นเช่นเดียวกับเรานะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นของสวมใส่ของ build นี้เลยนะครับ และสำหรับในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของพันธะนะครับหรือว่าไอเทมผูกชะตา เพื่อนๆต้องทำการรีพันธะให้ตรงกับตามที่กำหนดไว้ตรงนี้นะครับ เราจะหาให้มันอยู่ในส่วนไหนของอุปกรณ์ก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนอาจจะรีได้ไม่ตรงกันนะครับแต่ขอให้มันมีพันธะทั้งหมดนี้อยู่ในอุปกรณ์ของเราเท่านั้นเองนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็จะใช้เป็นมังกรธาตุมืดนะครับเพื่อเอาไว้เพิ่ม damage ธาตุมืด และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการอัพ skill นะครับหรือว่าทักษะนะครับ ในส่วนที่เป็นเลข สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ นั้นก็จะเป็นการใส่ชิปนะครับ สำหรับในส่วนของการอัพ skill ก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปเป็นสเปคนะครับ ก็จะเป็นการเลือกใช้ skill ของสเปคเราจะใช้อยู่สาม skill ด้วยกันนะครับ skill แรกจะเป็น skill dash อันนี้นะครับจะเป็น dash ความมืดซึ่งเราจะใส่ skill ย่อยอันนี้ไปนะครับ และสำหรับ skill ที่สองจะเป็น skill ยิงธนูมืดอันนี้นะครับสำหรับ skill นี้ครับ Night Piercer จะเป็น skill ในการทำ damage หลักๆของเราเลยนะครับก็จะกดใช้บ่อยที่สุดก็ใส่ skill ย่อยไปประมาณนี้นะครับ และต่อไป skill สุดท้ายจะเป็น skill ระดมยิงอันนี้นะครับก็จะเป็น skill ที่ใช้ในการยิงเหมือนกัน ก็จะกดสลับกันนะครับก็ใส่ skill ย่อยตามนี้ได้เลยนะครับจะเห็นว่าทั้งหมดนะครับสเปคหนึ่งนะครับก็ไม่ได้อัพสเปคเลยเพื่อนๆต้องทำการอัพสเปคเองนะครับและในส่วนต่อไปเป็นส่วนของปุ่มลัด ก็จะเซตปุ่มลัดประมาณนี้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการใส่ชิปนะครับ เราก็จะใส่ชิปเป็นหลายนัดแล้วในส่วนอื่นก็ตามนี้นะครับ และต่อมาในส่วนของไอโดลอนนั้นนะครับไอโดลอนนั้นก็เน้นแค่ตัวกลางตัวเดียวนะครับต้องเป็นบอสเมดูซ่านะครับในส่วนบอสซ้ายขวาเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับมีอะไรใส่ตัวนั้นได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับหรือวิธีการฟาร์มของอาชีพ Dark Ranger นั้นนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยเราก็จะกดเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง skill เท่านั้นนะครับแต่ในส่วนหลักๆแล้วเรากดแค่ skill เดียวก็ยังได้ก็จะเป็น skill ธนูความมืดนะครับก็จะยิงธนูเป็นแฉกๆออกไป ธนูนั้นก็จะพุ่งไปหาศัตรูโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็วิ่งยิงวิ่งยิงนะครับ ในส่วนของธนูนั้นก็ทำลายสิ่งกีดขวางอยู่เหมือนกันนะครับก็จะยิงทั้งมอนทั้งสิ่งกีดขวาง ในการฟาร์มด่านสุสานเฮาเซียนนี้ก็เป็นด่านอีกด่านหนึ่งครับด่านยอดนิยมในการฟาร์มหาของเลยนะครับ ใครที่อยากได้หินเก่าโทรมนะครับหรือว่าหินในการหลอมเยอะๆก็มาด่านนี้ได้เลยนะครับ สรุปนะครับอาชีพ Dark Ranger นั้นก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำการบิวง่ายด้วยนะครับ เล่นง่าย ฟาร์มง่ายนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลย แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะหายากนิดนึงคือเสื้อนะครับ เสื้อต้านความมืดนะครับ เราอาจจะต้องไปทำกิจกรรมที่มาอยู่ในขณะนี้ ไปหาพ่อค้าพเนจรแล้วทำการซื้อจากตรงนั้นเอานะครับ หรือไม่ถ้าหากหมดกิจกรรมไปแล้วก็ต้องทำการสุ่มหีบ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ แต่ก็อาจจะยากนิดนึง ในการเลือก option นั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้ด้วยนะครับ ได้อันไหนก็คงต้องเอาอันนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะบิวให้บิวช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมที่สามารถหาของได้อยู่ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับบิวอาชีพ Dark Ranger นะครับสำหรับอาชีพนี้ skill อาจจะแอบ lag นิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะกระตุกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์นั้นอาจจะอลังการเกินไป หรือว่าวงกว้างเกินไปนะครับ ถ้าหากคอมนะครับหรือมือถือใครที่ไม่แรงนะครับ ก็พยายามปิดเอฟเฟกต์ไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะกระตุกนะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ถ้าหากยังไงชอบนะครับ ก็ทำการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่ในบิวหน้านะครับ บิวหน้าอาจจะเป็นอาชีพธนูอีกหนึ่งอาชีพ อาจจะเป็น Fast Rider นะครับ ยังไงก็รอติดตามชมในคลิปวิดีโอหน้าด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ